เราเห็นคำว่าเป็นพลเมืองแล้ว ความเป็นนะครับ citizenship นะครับ ความเป็นพลเมืองล่ะ จะหมายถึงสภาพ นะครับ สถานภาพของบุคคล ความเป็นระบุถึง state นะครับ ก็คือสถานภาพของบุคคล นะครับ ที่บอกว่าโอเคครับ ที่อยู่ภายใต้วัฒนธรรม นะครับ แล้วก็กฎหมายของรัฐรัฐหนึ่งที่ให้สิทธิ์ให้หน้าที่แก่คนคนนั้น คนคนนั้นแก่บุคคล บุคคลก็หมายถึงพลเมืองนั่นแหละ อย่างเช่นตัวคุณ อย่างนี้เป็นต้น อย่างเช่นประเทศไทยอ่ะ สิทธิ การออกเสียงเลือกตั้ง นะครับ สิทธิการออกเสียงเลือกตั้ง เป็นสิทธิ์ นะครับถึงบอกเขาถึงมีคำประโยคนึงบอกว่าถ้าไม่ไปเลือกตั้งก็เหมือนกับนอนหลับทับสิทธิ์ ทับอะไรทับสิ่งที่ เรามีนะครับ ใช่อยู่ครับ คุณเลือกที่จะไม่ไปเลือกตั้งก็ได้นะครับ เป็นสิทธิ์ที่เราจะไปหรือไม่ไป แต่คราวนี้กลายเป็นว่า คนสมมุตินะครับ คนไม่ไปเลือกมากๆ อะไรมันจะเกิดขึ้น อะไรจะเกิดขึ้นหนึ่ง ไม่ไปเลือกตั้งจำนวนมาก ไม่ถึงครึ่งหนึ่ง ของคนในสังคมกฎหมายก็บอกแล้วว่า ผลการเลือกตั้งถือว่าเป็น สมมุติเป็นโมฆะ อันที่สองที่ออกใหม่ล่าสุด นะครับ ที่ออกใหม่ล่าสุดมีผลกับการเลือกตั้ง นายกเทศมนตรี อบต.เร็วๆนี้ก็คือว่า ใครได้คะแนนน้อยกว่า คะแนนคนไม่ออกเสียง จะไม่ได้รับ การแต่งตั้งเป็นอะไรครับ เช่นเป็นนายกเป็นสมาชิกอะไรพวกนี้เป็นต้นนะครับ นั่นก็คือลักษณะของกฎหมายที่มันออกมาพอออกมาเป็นแบบนี้ปุ๊บก็กลายเป็นเรื่องที่ทุกคนก็ต้องอะไรครับ พยายามที่จะทำให้คนน่ะไปเลือกตั้งมากๆ ด้วยการออกกฎหมายนั่นนี่ เยอะแยะ เช่นอะไรบ้างนะครับ ถ้าไม่ไปเลือกก็ไม่มีสิทธิ์ ในการเอาเขาออก อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ถ้าไม่ไปเลือกก็จะถูกคือมีคนขู่นะครับว่าจะต้องเสียสิทธิ์ 1 2 3 4 5 นะครับ นั่นก็เป็นลักษณะของอะไรครับ เป็นลักษณะของ การออกเสียงเป็นสิทธิของพวกเรา เป็นสิทธิของพลเมืองที่จะทำหรือจะไม่ทำ สิทธิการกลับประเทศ นะครับ สิทธิการกลับประเทศ ก็บอกว่าอาจารย์ครับ บางคน เขาไม่ได้กลับนะครับ เขามีสิทธิ์ครับที่จะกลับหรือไม่กลับ นะครับ นั่นเป็นเรื่องของ แต่ละบุคคล ผีน้อยก็ยังมีกลับได้เลย ผีน้อยก็คือ คนไทยที่ลักลอบ ไปทำงานต่างประเทศ กรณีเร็วที่สุดก็คือปีที่แล้วนะครับ ผีน้อยจากอะไรครับ จากเกาหลีนะครับ เกาหลีใต้ แอบก็ไปทำงานที่เกาหลีใต้ ไปเที่ยวแล้วก็ไปทำงานต่อจนวีซ่า ตัวเองหมด นะครับ พอวีซ่าตัวเองหมดปุ๊บ ไงล่ะ ก็อยู่อย่างหลบซ่อนนะครับ อยู่อย่างหลบซ่อน เมื่อไหร่ก็ตามที่วีซ่าหมดนะครับ หมดอายุสิ่งที่เราจะเป็นคือ การหนีเข้าเมือง นะครับ การหนีเข้าเมือง การหนีเข้าเมืองก็ผิดกฎหมายนะครับ เคส นานมาแล้วแหละนะครับ เคสนานมาแล้วแหละ แล้วก็พวกเราก็ต้องระมัดระวังด้วยใครที่อยู่ ไปแม้กระทั่งข้ามอะไรครับ ข้ามไปเที่ยวต่างประเทศเพื่อนบ้าน นะครับ ข้ามไปประเทศเพื่อนบ้าน เคสนี้เกิดขึ้นเลยนะครับ น้องคนหนึ่งนะครับ ตอนที่เขาตรวจตาเขาก็คือเดินข้ามประเทศลาวอะครับ ก็คือผ่านไปทาง หนองคายนะครับ ก็คือรวมกลุ่มกันไปเพื่อประทับตา ประทับอะไรครับ ประทับออกจากประเทศไทยนะครับ แต่น้องคนนั้นเดินทะลุขึ้นรถไปเลยนะครับ โดยเขาเข้าใจว่าไม่ได้ทำอะไร พอกลับมาประเทศ ข้ามฝั่งไปที่ประเทศลาวก็ประทับออกเข้าลาวประทับออกลาว พอจะประทับเข้าประเทศไทย เขาก็เปิดหาว่า ตอนออก ตรงไหน ออกไปเมื่อไหร่ เพราะไม่มีตาประทับขาออกอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ดังนั้นการกลับและออก นะครับ นอกประเทศก็ระมัดระวังนะครับ หน้าที่ล่ะ นะครับ หน้าที่ก็คือต้องอย่างน้อยครับ ปฏิบัติตามกฎหมายของประเทศนั้นๆ ประเทศที่เราอยู่ นะครับ ประเทศที่เราอยู่ นะครับ จ่ายภาษีก็ถือว่าเป็นหน้าที่ของบุคคลที่มีเงินรายได้ที่จะต้องจ่ายภาษีนะครับ อย่างนี้เป็นต้น หรือรับราชการทหารอย่างที่ผมพูดนะครับ เนื่องจากว่าประเทศไทยเป็นคนเยอะ นะครับ ผู้ชายเยอะอยู่นะครับ ถึงมีการคัดเลือกบางคนนะครับ แต่ รัฐก็ต้องบอกว่าทุกคนต้องไปรับการคัดเลือกนะครับ ซึ่งโอกาสที่จะได้เป็นทหารก็มีนะครับ ส่วนคนไม่เป็น พลเมืองนะครับ ก็คือไม่ได้ถือสัญชาติใดๆนะครับ ไม่ได้ถือสัญชาติใดๆนะครับ ถ้าอยู่ภายใต้รัฐนะครับ ถ้าอยู่ภายใต้รัฐก็ไม่ได้ว่าเป็นพลเมืองของรัฐนั้นๆนะครับ คราวนี้เอกลักษณ์นะครับ เอกลักษณ์ของความเป็นพลเมืองได้แก่อะไรบ้างครับ ทุกคนที่อยู่ในกลุ่มก้อนเดียวกันนะครับ ทุกคนที่อยู่ในกลุ่มก้อนเดียวกันนะครับ จะต้องที่เรียกว่าตัวเองเป็นพลเมืองของก้อนก้อนนั้น หรือกลุ่มกลุ่มนั้นนะครับ 1 เรื่องของค่านิยมและอุดมการณ์ก็คือนะครับ ก็คือทุกคนที่เป็นพลเมือง ในการรวมกลุ่มตรงนั้นนะครับ ก็ต้องมีเหมือนกันกับที่บอกว่ามีค่านิยมเดียวกัน นะครับมีค่านิยมเดียวกันมีอุดมการณ์แนวคิดเดียวกัน นะครับอันที่2มีสิทธิและหน้าที่เท่ากัน อันที่3มีส่วนร่วมทางการปกครอง นะครับมีส่วนร่วมทางการปกครองหรือการเมืองอย่างเช่นหน้าที่ที่จะต้องไป จ่ายภาษีนะครับสิทธิ์ที่จะต้องไปคัดเลือกนะครับบุคคลเข้าไปเป็นตัวแทนของเราอะไรอย่างนี้เป็นต้นและสุดท้ายเลยก็คือต้องทำความเข้าใจเกี่ยวข้องกับการปกครอง นะครับเกี่ยวข้องกับการปกครองนั้นๆนั่นก็คือในเรื่องยกตัวอย่างเช่นกฎหมายนะครับกฎหมายที่บอกว่าไม่อ้างว่าไม่รู้นะครับอ้างว่าไม่รู้ไม่ได้ นะครับอ้างว่าไม่รู้ไม่ได้ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณยังเป็นเด็กอยู่นะครับคุณก็บอกว่าหนู เขาเรียกว่า รู้เท่าไม่ถึงการอย่างนี้เป็นต้นมันก็ยังพอได้นะครับแต่พอโตขึ้นมาปุ๊บเราจะไปอ้างรู้เท่าไม่ถึงการบ่อยๆมันก็เริ่มจะไม่ได้ นะครับบางทีก็อะลุ่มอล่วยให้เด็กที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะนะครับการรู้เท่าไม่ถึงการก็โอเคครับดังนั้นการปกครองนะครับมีความรู้เกี่ยวข้องกับการปกครองอย่างน้อยอันที่หนึ่งก็คือในเรื่องของการรู้กฎหมายของ กลุ่มที่เราอยู่เช่นรู้กฎหมายของประเทศนั้นๆที่เราอยู่อย่างนี้เป็นต้นนี่คือภาวะของความเป็นพลเมืองนะครับ ความเป็นพลเมืองนะครับโดย traditional meaning นะครับ traditional meaning ก็คือเขาเรียกว่าอะไรล่ะครับเป็น ตามแบบเดิมแนวคิดเดิม นะครับความเป็นพลเมืองแนวคิดเดิมก็คือการให้ความสำคัญกับอะไรครับ สมาชิกการเป็นสมาชิกภายใต้กฎหมายของรัฐที่ตนเองสังกัด นะครับถึงเขาถึงเรียกว่าความเป็นพลเมืองภายใต้กฎหมาย นะครับนี่คือพลเมืองนะครับดังนั้นอย่างในโลกนะครับทุกคนก็บอกว่าเราเป็นกลุ่มก้อนเดียวกันเรามีอุดมคติเดียวกันเราเป็นพลเมืองของรัฐนี้อะไรอย่างนี้เป็นต้น นะครับนั่นก็คือในเรื่องของอะไรครับในเรื่องของความเป็นพลเมืองใน แนวคิดเดิม นะครับในแนวคิดเดิม คราวนี้ แล้วพลเมืองโลกก็เป็นอีกหนึ่งแนวคิดเนื่องจากว่าณวันนี้นะครับโลกมันเปิดกว้าง นะครับโลกมันเปิดกว้างการที่เรามองแต่ก่อนนะการอยู่ในรัฐรัฐหนึ่งมันเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่นะครับเรื่องการย้ายไปย้ายมามันเริ่มมันยากมันเป็นไปไม่ได้เลยด้วยซ้ำในอดีตนะครับหรือเป็นไปได้ยากแต่ตอนนี้แหละครับการย้ายไปย้ายมาของคนนะครับเป็นไงครับ ง่ายขึ้น นะครับง่ายขึ้นดังนั้น นะครับนอกจากไอ้ตัวแนวคิดที่เป็นพลเมืองที่อยู่ภายใต้กรอบเดียวกันแล้วนะครับความเป็นพลเมืองนะครับความเป็นพลเมืองโลกล่ะ เราก็ต้องคำนึงถึงตรงนี้นะครับแล้วถามว่าความเป็นพลเมืองโลกเรามีสิทธิหน้าที่ยังไง นะครับอย่างน้อยก็คือมีสิทธิหน้าที่ตามพื้นฐานของความเป็นคน และความรับผิดชอบต่ออะไรครับต่อโลกที่เราอยู่ นะครับต่อโลกที่เราอยู่ยกตัวอย่างเช่นประเทศหนึ่งที่ร่ำรวยนะครับก็ปล่อยควันออกไปไปทำให้เกิดอะไรครับช่องโหว่ที่เป็น Greenhouse Effect ก็ถือว่าเขาก็มองดูว่าประเทศเหล่านั้น ไม่มีความรับผิดชอบ ต่อโลกหรืออะไรครับหรือ ความเป็นพลเมืองโลก ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะนะครับมีสิทธิ์ที่จะใช้ทรัพยากรธรรมชาติ นะครับ แต่ทุกคน ไม่ได้บอกว่ามีสิทธิ์ที่จะทำลายสิ่งที่เราอาศัยอยู่ร่วมกัน ยกตัวอย่างเช่นประเทศที่ร่ำรวยนะครับปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ขึ้นไป ทำให้ช่องโหว่เกิดขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นทั้งโลกก็ได้รับผลกระทบเช่นมันร้อนขึ้น อย่างนี้เป็นต้น นะครับมันร้อนขึ้นมีภาวะโลกที่ร้อนขึ้นทุกคนได้รับผลกระทบตรงนี้แต่ใครเป็นคนทำล่ะดังนั้นการกระทำลักษณะแบบนี้นะครับเขาต้องมองดูว่างั้นคุณจะต้องมีความรับผิดชอบต่อโลกนี้เหมือนกัน นะครับเหมือนกันเข้าใจว่าจะต้องเข้าใจว่าต้องดูแลโลกเท่าๆกัน ใช้เท่ากัน ใช้มากน้อยแตกต่างกันก็ขึ้นอยู่กับทรัพยากรที่ตนเองมีแต่นะครับอย่าทำลายอย่างนี้เป็นต้นยกตัวอย่างเช่นปัญหาที่มันเกิดขึ้นปัญหาโลกร้อนที่ผมพูดถึงไปเมื่อกี้ว่ามันเกิด Greenhouse Effect ทำให้โลกเรามันร้อนขึ้นนะครับร้อนจริงๆนะครับพวกเราลองถาม ปู่ย่าตายายนะครับ เขาเรียกว่ารุ่นที่ มีอายุหน่อยแต่ก่อนก็จะมีความรู้สึกว่า มันไม่ร้อนขนาดนี้พูดกันตรงๆนะครับถ้าเวลาคุณไปถามก็จะบอกว่ามันไม่ร้อนขนาดนี้แต่ตอนนี้ทำไมมันโคตรร้อนเลย นะครับเขาก็จะพูดลักษณะแบบนี้เดียวกันเนื่องจากว่าอากาศนะครับหรือ ผิวที่เคลือบโลกฟิล์มที่เคลือบโลกมันถูกเผาแล้วก็แสงแดดมันก็เข้ามานะครับพอเข้ามาปุ๊บระเหยขึ้นไปไม่ได้อย่างเงี้ยมันถูกฟิล์มครอบอยู่นะครับ คราวนี้นะครับนั่นคือความรับผิดชอบต่อโลก นะครับความรับผิดชอบต่อโลก สิ่งที่เราต้องทำก็คือความรู้ความเข้าใจในระดับที่เป็นภาวะของโลกไม่ได้บอกว่าปัญหาของประเทศหนึ่งมันจะเป็นปัญหาของทั้งโลกแบบนี้ไม่ใช่ครับดังนั้นสิ่งที่เรามองดูว่าความเป็นพลเมืองโลกนะครับรู้เรื่องราวเกี่ยวข้องกับโลก นะครับ เกี่ยวข้องกับโลกของเรานะครับ ยกตัวอย่างเช่นความแตกต่างของการปกครอง ความแตกต่างของวัฒนธรรม ปัญหาสิ่งแวดล้อม อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ถึงแม้ว่าความแตกต่างทางเชื้อชาติศาสนาวัฒนธรรมมันจะแตกต่างกันออกไป แต่พวกเราก็ต้องยอมรับว่ามันคือพลวัตมันคือความแตกต่างที่นะครับ ขึ้นอยู่กับ area นะครับ ไม่เอาเรื่องพวกนี้มาเป็นข้ออ้างหรือข้อจุดอ่อนในการพัฒนาต่อร่วมกันทั้งโลก